สมาคมนักศึกษาเก่า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดนครสวรรค์เตรียมพร้อมรับน้องรถไฟ แปด มิถุนายนนี้ มีขนมข้าวต้มมัดไอศกรีม และอาหารอีกมากมาย ทันตแพทย์หญิงพัชรวลัยจิวสืบพงศ์นายกสมาคมนักศึกษาเก่า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดนครสวรรค์ เปิดเผยว่าคณะกรรมการและสมาชิกสมาคมนักศึกษาเก่า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดจังหวัดนครสวรรค์ทุกรุ่น พร้อมใจกันร่วมกิจกรรมรับน้องรถไฟในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ สถานีรถไฟนครสวรรค์ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป โดยในการเตรียมความพร้อมนั้น มีคณะทีมงานรับน้องรถไฟทั้งสิ้น สามร้อยห้าสิบสอง คน พร้อมทั้งได้รับการสนับสนุนจากบรรดาพี่ๆนักศึกษาเก่า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ที่สนับสนุนเครื่องดื่มอาหารขนมอย่างมากมาย เช่น ขนมโมจิสำหรับพี่น้องพี่น้อง มช ทุกคนและทีมงานรับน้องรถไฟ สามร้อยห้าสิบสอง คน ไอศกรีมมหาชัย ข้าวต้มมัด สาคูไส้หมูขนมต้มยวนพยุหคีรี จากร้อยเอกสุทธิชัย อื้อศรีวงศ์คณะกรรมการเครือผู้ปกครองโรงเรียนนครสวรรค์ น้ำดื่มวีเวิร์จากคุณมัทนาจิตสุทธิภากร เจ้าของแบรนด์น้ำดื่มวีเวิร์นำมามอบให้ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ต่อเนื่องมา โดยตลอดส่วนเวทีเครื่องไฟและเครื่องเสียงนายแพทย์ถนอมจิวสืบพงษ์นักศึกษาเก่า คณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เป็นสปอนเซอร์ให้เป็นประจำทุกปี นอกจากนี้ยังมีวงโยธวาทิตจากโรงเรียนนครสวรรค์ มาร่วมบรรเลงเพลงให้การต้อนรับคณะลูกช้างมชเชือกใหม่ทุกคน และทางเหรัญญิกแจ้งมาว่า มีคณะพี่ๆลูกช้างมชโอนเงินมาช่วยงานแล้ว ขณะนี้จำนวน ห้าหมื่นสามพัน บาท ทันตแพทย์หญิงพัชรวลัยกล่าวว่า งานรับน้องรถไฟเป็นการต้อนรับลูกช้างมชเชือกใหม่ ทุกคนจากใจพี่ๆลูกช้างมช ต้องขอขอบคุณคณะกรรมการสมาคมนักศึกษาเก่า มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จังหวัดนครสวรรค์ และผู้มีอุปการะคุณทุกท่าน ที่ให้การสนับสนุนตั้งแต่อาหารน้ำขนมเงิน รวมถึงเวทีเครื่องไฟเครื่องเสียงวงโยธวาทิต และขอขอบคุณทุกท่านที่จะมาร่วมกิจกรรมในวันที่ แปด มิถุนายนนี้ ตั้งแต่เวลา สิบเจ็ด นาฬิกาเป็นต้นไป